ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดกามาอยู่บ้านน้องหนูดีคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมที่คลิปนี้แล้วนะคะถืออกถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะเมื่อนี้นะคะแอดกสิพาไปสัมภาษณ์คุณแม่ที่เพิ่นมารักษาเนาะค่ะอันนี้แอดมาถ่ายทำให้เบิ่งนี่ก็คือว่าบ่ได้ว่าบางคนก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าผิดคอรบคอมอีหยังซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือว่าเฮามาถ่ายคลิปก็สิมีห้าน้อยฝาก มีเลขใหญ่ฝากเนาะค่ะแล้วก็เรื่องที่แปลกๆนะคะ แอดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะคะเพราะว่าทุกคลิปแอดกสิเว้าจังซี่ตลอดเนาะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะฝากถึง FC พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่คอมเมนต์มาเสียหายหายๆเนาะคะแล้วแอดปิดคอมเมนต์เพราะหยังเนาะค่ะเพราะว่าคนแค่สามคนอาจสิเฮ็ดให้เสียเป็นร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนาะค่ะก็คือความเชื่อความศรัทธาก็ค่อยมา ถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็คืออยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเดินทางมาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้เดินทางมาหาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งแอดมินเป็นนักข่าวเป็นคนลงคลิปลงข่าวฝากตอนเนาะค่ะ อันใดมีดีๆ เด็ดๆเนาะค่ะแอดก็ถ่ายลงให้เบิ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ไต่ตองหรือวิเคราะห์ให้ที่ถ่วนก่อนที่สิเดินทางมาแอดก็บ่ได้แนะนำให้มาแล้วก็ศรัทธาบารมีเกิดก็ค่อยมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากช่วงอยากเศร้าก็อันนี้ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแอดบ่ได้ไปการันตีอิหยังกับผู้ใดนะคะ พี่น้องกับโปรดเข้าใจให้รับทราบตรงนี้นํเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ศึกษาในคลิปให้ดีที่ถ่วนคอนค่อยเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้แอดก็จะพาไปสัมภาษณ์คุณแม่เพิ่นเดินทางมารักษานี่เพิ่นมีความรู้สึกจังใดเนาะค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อัน
ผมผมผมก็เบิ่งจากกันแม่นี่แหละครับจังจังได้มา
ค่ะ โอ้ค่ะเออ
ป้าป้าที่ตัว
โอ้โอ้โอ้
ทางทาง YouTube
ค่ะค่ะเออ
เพิ่นเพิ่นเลยอยากกันให้มาศึกษาลองเบิ่ง
เออ ค่ะ
ว่ามันดีบ่หามันถือหวานถือยาเพิ่นว่า
เออ ค่ะอ่าอ๋อค่ะก็ก็ได้กินยาแล้วก็เบาแม่นบ่ค่ะ หรือจังใดค่ะ
ก็เบาขึ้นกว่าเก่าอยู่แล้วครับ
โอ้โอ้อันนี้ก็เป็นฝากถึง FC เฮาแหน่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่ได้บ่ได้ซักชวนให้มาหรือจังใดจังซี้
ครับ ก็ความเชื่อของบุคคลเนาะครับถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่งหามันถือกับปานกับยาหามันดี
อ่า ค่ะอ๋อค่ะก็ขอให้คุณพี่เศร้าไวๆเด้อค่ะจังใดก็ได้ค่ะอ่าค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะนานห้าน้อยห้าน้อยห้าน้อยอ่า
จ้าบ่เว้ากันซื่อๆทราบอะไรเดี๋ยวคนมักเลข
เลขเพิ่นบ่บอก
มักเลขก็เว้าแต่นำเลขแหล้วคันมักเลข
เออ
เออข้อเหล็กข้อเหล็ก
ก็ได้ อืมคอเลขเนาะ
ก็ถือก็พอได้กินได้ท่านถือหน่อยก็ท่านหน่อย
อืม
อีกไร
เออบุญต่อบุญต่อแม่ บุญต่อบุญ
ต่อบุญต่อบุญ
นั่นมันต่อกันเด้อัน
ต่อ
อืม
นี้ต่อไป
บุญ FC
อืม
เรื่อยๆเด้
แบบนี้นี่
อืม FC บ่ค่ะน่ะค่ะ
จ้าแม่เด้อล่ะอยู่นี่
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณแม่เด้อ
พระเที
เบิ่ง
ค่ะ
ยน
ตลอดละนอนยังยันแวดยังเบิ่งตั้งแต่อัน
พระเทียไทบ้านถามก็สิได้พาเพิ่นมาถือจังซี่แหน่เลยขอ
อืม
นี่ล่ะ
เพิ่น
เออค่ะค่ะ
อันบ่ได้ยินที่จ้าหัวแต่ได้ยินมือที่สองนี่มือมานี่มานอนอยู่บ้านพี่น้อง
เขาก็ได้ยินคือกัน
เอาบัด
ขึ้นนี่
เออค่ะบัดนี้ได้ส้มเป็น
มาแตะบ่ายสามจ้า
ค่ะ เป็นบารมีแล้วเนาะค่ะ
เป็น
คุณแม่
จ้าเป็น
บารมี
คะคุณแม่เห็น
บารมี
เห็นจังไดที่ว่าแสดงความคิดเห็นมาว่า คือบ่ออกลูกคือบ่ตีให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่จังซี่น่ะคุณแม่เป็นจังไดเอาอยากรู้ความรู้สึกกัน
โอ้ย ไปตีจังไดล่ะแนวจากอาย
อ่าๆเอา
โอ้ย
เออ
ออกผู้เดียวได้แห่งดีออกผู้เดียว
เราไปหาหมอก็ยังอายเนาะแนว
เออ
เด้อแนวบ่นี่
มาตีให้กันเบิ่งเนาะ
เออเออเอาเอาลองลอง
อีกแค่นี้ตัวเว้ากับหมอ
เออมีแต่หมอทันนี่เนาะกับแม่กับแม่ทันนี่
เออ
นั่นแหละ
มาจังสั่นจังนั้นก็บ่แม่น
เออ บัดนี้คนเบิ่งเป็นร้อยผู้ใดสิกล้าตีให้เบิ่งบัดนี้คุณแม่
แม่น
นั่นน่ะ
ลองลองลองความ
เบิ่งก็เห็น
แต่อยู่
รู้สึก
เห็นแตาหมอแต่เราไปออกลูกน้ำเนาะ
กับหมอสองคนกับมีแต่หมอผู้เดียวเท่านั้นเด้
จ้า
อ่าอ่านี่ล่ะก็ฝาก
อยู่นำแม่ตาแง่เพิ่นก็บ่ได้ไปเห็นเด้อล่ะเพิ่นค้ำซื่อๆ
ว่า
เหมือน
แม่ตา
เพิ่นออก
เพิ่นก็ค้ำ
แง่ไทบ้าน
จังซี่
แต่หัวดึง
เฮาเนาะ
ก็เป็นบารมีของเพิ่น
คอออกมาเลยติ
บ่ได้ดึงให้มันออกเอาเองเด้อเฮาออกจังซี่
เออ เออเออ อืม
เป็นบุญญาบารมีตัวเฮาจังได้มาเห็น
อืม
สาธุเฮาก็เป็นลูกสร้างลูกมาเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
อืมเป็นบารมีของเพิ่นเนาะ
บารมีของเพิ่น
ค่ะ
อืม
คัน
อืม
บุญเฮาบ่ฮอดก็บ่ได้มาเห็นเพิ่นได้เนาะ
ฮู้จักอันฮัเทียหมู่ก็สิได้พามาอีกถ้าเทียเจ้าของว่าลูกหลานช่วงเศร้าดีขึ้นเพิ่นบอก
อ่า
ให้ช่วงให้เศร้า
เศร้าแล้วก็สิพาหมู่มา
อืม
เพิ่นน่ะว่าเศร้า
อืม
เผยแพร่
แล้ว
จ้า
เอาบุญ
ย่างได้
เผยแพร่เอา
นี่แม่คนเจ็บ
อยู่
เผยแพร่
บุญเอา
คนปวดมัน
เอาบุญ
ศรัทธา
หลาย
เด้อ
ไป
เออ
มานี่
จังซั่นน
อืม
มันก็บ่ใกล้เนาะ
ะ
เออ อยากอยากให้คุณแม่ฝากถึง
หมองมากก็เลย
FC แน่ว่า บางเทื่อก็ว่าทางช่องนี่ลวงโลกจังซี่นะแม่ อันนี้ก็อยากคือว่าเฮาเห็นไปตามใดเฮาก็เว้าตามนั้นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
จ้า
วันนี้คุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาเดินทางมาเพิ่นเศร้าเฮาก็สัมภาษณ์จังซี่จังว่าลูกบ่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับแม่เด้ก็คือว่าเป็นแฟนช่องแม่นบ่ค่ะเป็นคนที่ว่าเบิ่งในช่อง
จ้า
YouTube เนาะ
จ้า
ค่ะแล้วบัดนี้มาเห็นมาฮอดแล้วจังซี่มีความรู้สึกจังไดค่ะ คุณแม่คะอยาก
ก็ดีใจล่ะ
ก็ดีใจว่าเจ้าของได้
ดีใจ
ว่า
กินยา
ดีใจแล้ว
เจะของ
เพิ่นแล้ว
ดีใจ
ค่ะแม่น
กินยา
ว่าได้
สิสวง
อีหลี
เพิ่นแล้ว
มากิน
เศร้า
นะ
ยาดี
อันศรัทธาอยู่จ้า
ช่วงสิเศร้า
อ๋อ
ศรัทธาอีหลี
ศรัทธาจังมา
ค่ะ
บ่
บ่
อืม
ศรัทธาบ่ได้ดันมาดอก
ศรัทธาบ่ได้มาหาเพิ่นเด้อ
อันนี้หมู่ไทบ้านฮะเทียเพิ่นอยาก
ค่ะ
ความอยากมาเพิ่งบุญบารมีเพิ่นหั่นล่ะ
มาก็สิฮู้จักทางมาพร้อมอะนะ
ค่ะ
เนาะ
เพิ่งบารมีเพิ่นนั่น
อืม
ไปไกล
เดามา
ล่ะ
มากับมา
ก็ไป
เลยจ้า
ไล่ไงเด้อล่ะ
คือกันนะ
มาแตะบายสามมานอนอยู่บ้านพี่น้องเมื่อคืนนี่มา
เออ
มานอนอยู่บ้านวังยาว
ฮอดสามทุ่ม
เออ มาแต่ไสค่ะแม่
บ้านวังเนี้ย
มาแต่ไส
มาแต่สาร
สารคาม
ใช่ละค่ะ
คามค่ะ
โอ้ มาแต่สารคาม
แม่นค่ะ
มานอนนำผู้ขานี่ล่ะ
ค่ะ
ที่แรกเพิ่นก็โทรมาถามมาหานั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่รู้
เพิ่นว่าอันเพิ่นเป็น
หูหัวตาหูจักได้สองมือมือสามกับมาเลยจ้ะ
อันสินไส้เทวดาเพิ่นมาปัวคนแม่แม่อยู่ไสอยู่ใกล้บ้านหมู่เจ้าโอ๊ยบ่ได้ยินเด้ล่ะซั่นดอก
อืม โอ้ เออ
ว่าหมอเทวดา
เออบ่มีเด้บ่เห็นบ่ได้ยินก็บ่ได้ยินอีหลีเหมือนบ้านเบิ่งผู้ซานี่แม่
เออ อืม ค่ะ
อยู่ข้างพระเจริญก็ได้บ่ยาวก็สิจักตัว
ค่ะ หนึ่งเพิ่นก็คือว่าผู้ใดศรัทธาผู้ใดอยากมารักษาเป็นเฉพาะโดยเฉพาะผู้เฒ่านี่แหละเนาะแม่เว้าซะมั่งแล้วซะ
ค่ะ
ก็คือว่าเฮาก็บ่ได้ว่าให้มารักษาเด้อเศร้าแท้ๆนี่บ่เคยเว้าเนาะแม่เนาะก็
แม่น
บ่ว่าจัก
คือว่า
เฮาอยากมา
เที่ย
เราอยากมา
เองเฮาศรัทธา
เออ
เองด้วย
เอง
เออ
ด้วยความเต็มใจน่ะนะ
เฮาบ่ได้เรียก
เออ
ด้วยความเต็มใจ
ร้องให้เฮามาดอกเฮาศรัทธาเฮาเต็ม
ศรัทธาศรัทธาอีหลีมาเห็นแล้วนะจ้า
ศรัทธาอีหลี
ใจ
บาดนี้ อั่น
บางคนเพิ่
อืม
ยายก็เลยไปไป
นก็ว่าเฮาหลอกลวงเฮาต้ม
บ่
เพลบ้าน
ตุ๋นเฮา
ค่ะ
ผู้ค้านะ
ลวงโลกประมาณนี้นะคะ
แม่นเฮาต้อง
อืม
ทางลูกหลานผัดโทรมาหา
มาเห็นด้วยตัวเอง
ผู้มาเห็นกับ
อืม
ก็เลยถามผู้เฒ่าบ้านเพิ่นแม่นอยู่เดะล่ะอี
ตาผู้บ่มาเห็นกับตาก็เว้าไป
ค่ะ
แม่เพิ่นลงเฟซเห็นอยู่ว่าซั่น
ว่าซ้ำนี่มันต้องมาได้ มันบ่ค่า
อืม
ก็เลยโทรบอกเพิ่น
รถเป็นหมื่น
ถ้าเพิ่นสิบ่
บ่
เออ
กล้ามามันไกลเพิ่นจึงมา
ไกลนั่นนะจ้า บ่ไกลปาน
เออ
เลยบัดนี้
กรุงเทพอะนะ
มันบ่ไกลเทอกรุงเทพ
มันก็เปรียบเทียบ
เออ
ดันมา
คล้ายๆว่าคือกันกับเราไปเอาเลขหม้องหั้นหม้องนี้ล่ะเนาะถูกบ่นี่เรามารักษา
เออ เออ เออเออ
หลานก็เห็นก็อยากมาหลายก็
ผู้ถูกผู้บ่
อ่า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 
อยากย่างหลานอยากย่างผู้นั่งอยู่รถนั่นล่ะเพิ่
ดันมาจังซี่อยากย่างนะผู้นางอยู่รถ
เออ
นก็ว่าสังสินไทยก็ว่าสิหา
ผู้ถือก็ว่าดีเนาะ
คันเว้าพื้น
อยู่
ผู้เขาเจ้าก็ว่าบ่ดีเห็นบ่ล่ะ
เจ้าของนี่ขาขานี่
มันก็อยู่กับคน
มันมันมันเจ็บมันลาน
อันนี้นี่มัน
ศรัทธาแม่นอีหลี
ปอดไปกินน้ำมนต์
อันนี้มัน
ล่ะค่ะ
เพิ่นลงนี่ก็ยังลานปอดว่ามัน
เออกินน้ำกินยาเพิ่
อยู่ซื่อๆเดี๋ยวนี้บาดนี้
ยาย
เออเพิ่
น
ก็เว้า
บ่เจ็บบ่ปวด
นกินลงเพิ่นว่าขาเขาเพิ่นลั่นปอดโลดว่า
บัดนี้ฉันมึนไปหมด
เออลานปอด
ซั่นว่าก็ได้
เฮ้ยแม่นซะบ่ค่ะ
โลด
เพิ่นกินน้ำมนต์ยัน
ยังว่าข้อยว่าหั่นล่ะ
ลงแล้วจังว่าระว่าขาเขาลั่นปอดโลดว่าซั่น
เอา กินลงไปลั่นปอด
พี่น้องมากับคนที่เด้
บ่บ่บ่ขัดบ่หยังเลยตะกี้มันสิขัด
อ่า
ยังสิมาได้
สิปวดนั่นน่ะ
นี่ล่ะจากปากผู้
อืม
มันหลายอยู่
มารักษาพี่น้อง FC ค่ะ
ก็จังว่านั่นล่ะ
อ่า
ค่ะ
แสดงว่าดวงก็สิเข้ากันอยู่ตัว
ค่ะ
อืม
ก็แล้วไปไป
อีแม่เสียบ่เสียก็จะเสียนำหมู่เจ้านี่ล่ะ
อืม
ฉีดยาน้ำหมอก็ไปฉีดก็ก็
อันเสียบัดนี้ก็สิเสียน้ำนี่ล่ะ จะได้มา
แก้อักเสบก็พอทุเลาเบิดฤทธิ์
ใช่อยู่ โต
ค่ะ
ยาแล้วแล้วก็แล้วจั่งซี้
เบาตนเบา
อ๋อเบิด
นะ
ตนกินยาเพิ่นแล้ว
ฤทธิ์ยาแล้วมันก็ปวดคือเก่า
เออ
อืม
ว่าฮ้วยก็บ่ทันได้เว้ากินทีแรกลงไปลั่นปอดโลดเนาะยังว่าของเก่าเจ้าของ
ค่ะ
อืม
เอาพี่น้อง FC คือได้สิได้ยินแล้วเนาะ
ก็แสดงว่าเพิ่น
อืม
ค้ำเพิ่นชูเราตั่วเนาะ
ค่ะ
อืม
จั่งอยากมาจั่งอยาก
มาช่วงบ่ายบ่ค่ำ
กันห้ามีเส้น
อันนี้
ปานใดจ้าสังสินไทยคัน
คำเส้นสู้ถึงนี่
อืม
สมมุติว่ามาช่วงบ่ายจักโมงเวลาน่ะ4โมง5โมงจั่งซี้ได้บ่คะสมมุติว่าได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ตัวมาหอด
ว่าแต่มาฮอดแม่นบ่จ้า
อืม
โอ้ได้อยู่คัน4 โมง5โมง
อืม
เพิ่นบ้านอยู่ไกลเนาะ
สมมุติว่าเรามายามเช้าบ่มานอนนำแม่นางอีกหั้นนะ
อืม อืม
เราก็ออกจากพู้นแต่เช้าเอา
จ้าถ้าเที่ยหมู่อยากมาสิเอารถให้ลูกพามา
ยังมือเว้น
เออ
หมู่มา
ยังมือเว้นนั่น
เอา อันนี้พี่น้องมาจากสารคามเนาะ
แม่นค่ะ
จ้า
อืม
อยากมาคักหลายมาแจ้ง
แต่ละข้ามแม่
อันนี้
เว้ากัน
บ้านใหม่
สาร
ก็แจ้ง
แน่นี่ล่ะ
คามอันนี้อยู่บ้าน
บ่เป็น
บ้านกลาง
ใหม่โนนสว่างเราอยู่ใกล้ๆกันนี่
โอ้โอ้โอ้
อันนี้โน่นสว่างนี่
ดอกอะ
โอ้
กลางเฮานี่ล่ะค่ะ
โอ้
โอ้ดันมาคักตัวกันมาบ่ค่าวันศีลมา
มาแต่ยามมื้อเดึกเลย
มาแต่ยามมื้อเช้าพุ่น
โอ
ได้พาห้
แม่นี่
้
อยพวงมาลัยไปถวายพระเพิ่นอยู่
เพิ่นก็มาวัด
อืม
วันกินลงบ่ค่ะ
ก็จะวันศีลลงอยู่บ่
วันในสิงก็รักษาอยู่ค่ะแม่ก็ก็คือว่ามื้อวานนี้ก็น้องเพิ่นคลอดลูกเนาะก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยก็สิ
จ้า
บ่เต็มที่ปานใดในการรับแขกค่ะ
เพิ่นขอดแต่มื้อวันศีลบ่เฮ้อ
ก็ ก็แล้วแล้วแต่จังหวะเด้แล้วแต่จังหวะเพิ่นสิมาเด้แม่
แล้วแต่ บ่ สาธุเนี่ยมันเป็นยังบุญยังคุณมากอะ
เออแต่เช้าเพิ่นสิไปทำบุญ
ค่ะ
มากกะหลงบ้าน
ว่า
โอ้ยสินไส้เอ้ยอย่าให้หลงบ้าน
ว่า
หลงบ้านหลงบ้านพี่น้อง
อืม
ให้หมู่แม่ไปฮอดบ้านพี่น้อง
อืม อืมอืมอืม
ก็มากินเขาวเว้ากันแจ้งก็บ่เป็นบัดแจ้งแล้วปลุกกันบ่ว่าสิบ่กินฮอดเขา
อืม อืม
อยากมาหลายอยากเห็น
ค่ะ
จังว่าจังมันเป็นยังบุญคัก
เป็นยังบุญตัว
จ้า
เอานี่ก็ฟังเสียงจากปากผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ก็สิว่าเวลาน้องคลอดคือบ่อั่นตีให้เบิ่งสู่สาธารณะนี่คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ดอก
โอ้ยมันก็
เด็กน้อยเงี้ยเขายังดี
ก็บ่ให้ตีให้เบิ่งปานนั้น
เป็นไปบ่ได้
เป็นของหวงเนาะ
เออเออฮะ
โมเมนต์แนวที่ไปเปิดให้เบิ่งโลดเนาะ
เด็กน้อยปีหนึ่งสองปีแต่ว่าแม่นอันนี้ตาน้อมซื่อๆก็ว่าอยากให้เห็นพอเอ้ย
ไล่
ตามทายเด้อหน้าเด้อไว้ไว้
บ่เปิดผ้าให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยมันก็
ลูกเออลูกไผเมียมาเนาะลูกไผเออ
คนนี่เด้อมานี่บ่ให้ทายครับบ่ให้ทาย
เออ
บ่ให้ทายแต่ผู้ใดทายก็ลบครับผมบ่รับประกันให้พร้อม
ให้ว่าเศร้า
ผม
ปวดขานี่พ่อได้ไปวัดไปว่าพ่อว่าบ่เศร้าค่ะพ่อได้ไปวัด
เออเอาฟังคุณยายเพิ่นเว้า
ไปบ่ได้อยู่ในมือไปบ่ได้ไปบ่ได้เฮาก็บ่ได้ไปวัดนี่มันบ่เฮาบ่ได้ทำบุญ
ค่ะ
ว่าสินไส้นี่เพิ่นอันให้กินยาเศร้าก็เลยอยากมา
ค่ะ
พ่อได้ไปวัดแน่
เบาๆขึ้นแน่
อืม
พ่อได้เบาขึ้นแน่ก็ว่าเศร้าอีหลีมันก็บ่เศร้า
ยายลบลบได้ได้ยายบ่ต้องกดถ่ายต้องหยังออกจาก YouTube อันนี้พรพันรวยเด้อ
คนเด้อ
เออเพิ่นบ่ได้ฟังเฮาค่ะอืมเจ้ามาตัวไผเจ้าเออช่อง YouTube คักๆได้นี่บ่แม่นนั่นเด้
พอเด้อเพิ่นสิได้พวกหนูสิได้
คำเมื่อบ้าน
ก็สั่นก็ว่าสินไส้เนี่ยบ้านเมีย
เออเอาเออเอาฟังเอาถึงแล้วยายค่ะยาย
จ้า
ยายอันฝากถึง FC เด้อเด้อก็บ่ได้ว่าไป ไปว่า เออคล้ายๆกับว่าบ่อนบ่ได้ว่าเฮานี่ไปล่อมาจังซี่นะแม่ว่าสมอง
มาด้วยใจ
เออ
มาด้วยใจ
เออ
เต็มร้อยใจเต็มร้อยบ่แม่นว่าแปดสิบ
อ่า
เนาะ
จ้าผู้เป็นก็อยากเศร้า
ผู้นางรถอยากเศร้าหลาย
อยากเศร้าหลายอยากมาหลายนอนบ่หลับนั่นแยก
มาปรารถนาอยู่ดอก
เออถ้าผู้ใด
มาก็จะแม่นเห็นฮอด
ผู้ที่หนึ่งก็ว่าบ่อนเพิ่นเสียหลายติ4,000 5,000
บ่
เออ
เบิ่งในหันก็ว่าแต่แล้วแต่ศรัทธา
เออ
แต่ว่าคนละจานก็
เออเออเออ
สินไส้มาโผดมนุษย์เนาะ
จ้า
อันนี้ก็ฝาก
เป็นยังบุญยังคนจะแม่นเห็นคัก
ค่ะแม่ ฝากถึงคุณแม่เว้าฝากถึงผู้ที่เพิ่นบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็ให้เพิ่นนอนอยู่บ้านก็ได้บ่ต้องบ่ต้องเออ
จ้าบ่เป็นหยัง บ่มากก็ก็แล้วแต่เพิ่น
ผู้ใดอยากศรัทธาก็มาเบิ่ง
นี่คันคันว่าหลานไข่นี่คันมันว่าง
ก็มาอีก
ก็สิมาอีกอยู่
หลายกว่านี้มาเหมือนบ้านพุ่นแหล้วขอให้ผู้ลอยนี่ อันดีขึ้นจัง
มันหลายอยู่
แม่นบ่หายเฮาก็รักษาน้ำหมออยู่ดอก
ค่ะ
อันนี้ก็ซอยกันหลายทางเนาะ
เออหลายทาง
จ้า
หลายทางหลาย
เออเอาเพิ่นก็สิอยากเมื่อแล้วติค่ะเอาสั่นขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่เด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาอีกเด้อจ้า
ค่ะเออคุณแม่ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะหายหายไวๆค่ะ
ลาบโลดมืออื่น
ให้ช่วงให้เศร้าเป็นอันใดก็ได้คุณแม่คะ
เออโอ้สาธุค่ะ
ซื้อละเด้ซื้อละเด้อยู่แล้ว
ค่ะ เออหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อ
พันวันไหนรางวัลที่หนึ่งก็สิมาสร้างหอ จากห้องให้เพิ่นพู้นแล้วจบ
หกไอ้แปดสองหกเด้อแม่เด้อแปดหกสองแปดหกสองอืมแปดหกสองของสินไส้เด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะ
เสียงดวงไปละละสองใบละ
ค่ะเอาเอาหยิบลอตเตอรี่ไว้รุ่นค่ะอ๋อ
บ่ไก่บ่ไก่หรอกบ่ไก่บินตก
เออพ่อไก่เป็นตก
บ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตก
เออบ่ไก่บ่ไก่ดอกบ่ไก่บินตกนี่ละ
เอออ่าคุณยายสวัสดีเด้อค่ะคุณยายเด้ออันนี้ทางพรพารวย สูพารวยแหม่มผ้าโชคค่ะดีค่ะสวัสดีเด้อค่ะคุณยายเด้อ
คุณยายเป็นอะไรมากค่ะมื้อนี้ค่ะ
โอ้ยยางไปแล้วดอก
เออบางอย่าง
ที่ใส่ขันเอามาให้แม่แน่ บานงานเอา
ค่ะอันนี้แอดก็ขอย้ำเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะคุณยายเนาะเฮาเชื่อเฮาศรัทธาเฮามาเฮารักษาเฮาเศร้าก็ดีไปเนาะคุณแม่เนาะ
ตันลา
อืม
คนเจ็บคนเป็น
เออคนเจ็บคนเป็นเนาะอยากเศร้าเนาะแม่เนาะฮะค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะพรพารวยค่ะ เก้าอี้ให้คุณพ่อเพนนั่งได้เด้อค่ะ คุณแม่ค่ะอ๋อค่ะไหนเนาะคุณพ่อคุณแม่
ข้ามตรงข้ามนั่นละ
ฮะ
ข้ามนี่ล่ะจ้า
ฝาก
ข้ามพ่อพุ่นละ
โอ้ค่ะค่ะค่ะอ๋อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะคะของน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะถ้ามักถ้าชอบก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็คอยลงทุนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะแปดหกสองนะคะ คุณแม่คะคุณพ่อคะสำหรับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องปองไปที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ บางคุณแม่เพิ่นก็โทรมาส่วนตัวนะคะ บอกว่าแอดเวลาปิดตัวเลขอยาปิดเร็วหลายย่ายเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ นี่เด้อคุณแม่คะนี่แปดหกสองค่ะ จังไดก็พิจารณาเอาเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะบ่ว่าเป็นเรื่องละเรื่องต่างๆเนาะค่ะของน้องหนูดีคลอดลูกเป็นไม้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยู่ทางไกลทางไกลเนาะค่ะแอดก็อยากให้ไปศึกษาในช่องที่แอดลงให้ว่าความเป็นไปได้ซ้ำใดหรือว่าสิเป็นจริง หรือว่าพ่อแม่ศรัทธาก็คอยเดินทางมารักษาเนาะค่ะก่อนที่สิเดินทางมานี่โปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ให้วิเคราะห์ไต่ตองให้ที่ถ่วนก่อนที่สิเดินทางมารักษากับน้องเพิ่นซึ่งน้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากดงอยากดังอีหยังเนาะค่ะซึ่งทางทีมงานมาขอถ่ายทำน้องเพิ่นก็ให้ถ่ายทำเนาะค่ะ แต่ว่าก็ มีคอมเมนต์ที่บ่ดีเนาะค่ะแอดก็เลยได้ปิดคอมเมนต์นะนี่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะปลาตัวเดียวเน่าเบิดของนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ต้องได้สอนคอมเมนต์เนาะค่ะสู่เฮาเห็นภาพพจน์ที่ดีๆดีกว่าเนาะค่ะบางท่านเนาะค่ะถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็คือข้ามไปเลยก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะก็บ่ต้องมาใส่ใจในคลิปของแอดมินเนาะค่ะก็ถ้าผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็ค่อยเดินทางมาลองฝนยากินลองรักษาเบิ่งก็อันนี้ก็ความความ ที่ว่าถ้าเชื่อละถ้าศรัทธาก็ค่อยมาถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็อยู่บ้านเฮาค่ะบ่ต้องเดินทางมาให้มันเปลืองค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าใส่วิจารณญาณเนาะค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ พี่น้องค่ะแอดย้ำนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลถ้าเชื่อถ้าศรัทธาก็ลองมารักษาถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธาเฮาก็อยู่บ้านเฮาบ่ต้องเดินทางมาให้มันเปลืองค่าน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยบางเทื่อบางครั้งอาจสิเว้าบ่ถือใจพ่อแม่พี่น้องบางท่านเนาะค่ะ แอดก็ต้องขอกราบงามๆกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะกะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับคอมเมนต์ที่ว่าคือบ่ตีให้เบิ่งโลดเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะค่ะมันเป็นของลับเนาะค่ะผู้ใดผู้ใดก็หวงเนาะค่ะคือเบิ่งว่าถ้าเป็นลูกเป็นหลานเฮาหรือว่าเป็นลูกสาวเฮาจังซี่เฮาสิกล้าตีให้สาธารณะเบิ่งบ่นะคะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะก่อนสิคอมเมนต์มานี่ก็ขอให้คิดให้ดีก่อนค่อยคอมเมนต์เนาะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะแอดมินได้ปิดคอมเมนต์ไปแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะเพิ่นถือกันปังปังบัดพ่อเฮาสื่อมันอาจสิบ่ถือจริงๆก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงหรือว่าให้เบิ่งเพื่อศึกษาเนาะค่ะอย่าไปกิ่งจังกับอีหยังกับหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเสนอไปพ่อแม่พี่น้องก็ไต่ตองให้ที่ถ่วนเนาะค่ะก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ให้ลำลำรวยรวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ